ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ Nimit Lifestyle ครับวันนี้ผมจะพามาดู ต้นอิพิด่างขาวนะครับ ตัวนี้ผมทำ เป็นแม่พันธุ์นะครับตัวนี้ครับด่างเขาสวยดีครับ ก็จะด่างสวยนะครับ ตัวนี้จะด่างขาวครับ ปลายเขาจะแหลมนะครับไม่เหมือนกับภูด่างจะพวกภูนะครับ สีเขาก็จะแตกต่างกันนะครับ ใบเขาจะลายสวยงามมากครับ แต่ละใบนะครับ เขาเริ่มจะฉีกแล้วนะครับเห็นไหมครับเขามีรูครับ เมื่อเขาโตแล้วเดี๋ยวใบเขาจะฉีกนะครับ ขาวสวยครับ พวกนี้ก็จะเป็นจำพวกฟิโลชนิดหนึ่งนะครับ ผมทำล้าวให้เขานะครับ ให้เขาเกาะนะครับ ซื้อตะข่ายมาม้วนๆนะครับแล้วก็หาไม้ยาวนะครับปักนะครับปักตรงกลางนะครับแล้วก็เอากาบมะพร้าวสับนะยัดลงไปนะครับ ต้นทุนก็ไม่เกิน20 บาทครับยังดีกว่าที่เราไปซื้อท่อน ไม่สูงมาก60 บาทถ้าสูงเมตรหนึ่งก็ประมาณ100 บาทพวกนี้ครับตัวนี้จะประหยัดกว่านะครับ ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างครับ เมตรละ20 กว่าบาทครับก็ได้หลายท่อนอยู่นะครับ นะครับสวยงามมากครับอีพิด่างขาวนะครับ ยิ่งขาวเยอะก็จะยิ่งสวยครับแบบนี้ครับใบเขาจะเข้มสวยนะครับ แต่ละใบนะครับ ยิ่งเขาทำที่ให้เขาจับนี่คือเขาจะโตไวนะครับเขาจะยิ่งขึ้นนะครับ แต่ละใบเขาจะสวยงามมากครับ ลวดลายแต่ละใบก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบจุดกระจายนะครับบางคนก็ชอบเป็นใบเป็นปืดๆขาวๆพวกนี้ครับ แล้วแต่คนชอบนะครับหลากหลายนะครับ เวลาเขาออกรากตามข้อพวกนี้ครับผมก็จะทำให้รากเขาสอดเข้าไปในรูนะครับเราต้องช่วยเขาด้วยนะครับบางทีนะครับจัดทรงครับ การจัดทรงก็มีส่วนนะครับทำให้เขาสวยนะครับ ภาพโดยรวมนะครับ นี่ครับ ตอนนั้นผมซื้อมาทีนะครับใบหนึ่งก็คือตัดข้อนะครับเขา ปลูกมาให้นะครับก็ประมาณ250 บาทครับตอนนั้นอีพีนะครับ ใบเขาก็โตแล้วนะครับตอนนั้นครับ ใบแรกเขานะครับ ตัวนี้ครับเป็นใบแรกเลยนะครับเขาด่างน้อยนะครับใบแรกที่ซื้อมาครับ แล้วต่อมาเขาก็ด่างเยอะขึ้นนะครับ ด่างเยอะขึ้น นะครับพอเราเห็นรากตรงนี้เราก็สอดนะครับสอดเข้ารูนะครับ แล้วเขาก็เริ่มเลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นนะครับ จนเริ่มจะเป็นแฉกแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะใบเขาจะเป็นแฉกอีกนะครับ ใบเขาจะแตกนะครับ รูเขาเริ่มออกแล้วครับคือ ใบเขาเริ่มใหญ่เดี๋ยวเขายิ่งแตกนะครับเป็นแฉกนะครับ ก็เป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับจากพวกฟิโลแล้วนะครับ เขาต้องกลายร่างอีกนะครับตอนนี้คือ ร่างที่สองครับแต่เขามีร่างที่สามที่สี่นะครับตัวนี้คือร่างที่สองครับ เริ่มจะออกแล้วครับฉีกครับไม่ใช่ แมลงเขากินนะครับคือเขาเริ่มจะฉีกนะครับ บางคนเข้าใจผิดว่ามีหนอนอะไรมากินนะครับ เสน่ห์เขาคือขาวเขียวครับต้นนี้ครับ ดูแล้วสวยงามมากครับ วิธีขยายพันธุ์เขาคือตัดข้อนะครับถ้าเราอยากได้ด่างเราต้องหาที่มันมีด่างครับ ข้อที่ด่างๆครับเราไล่ความด่างถ้าข้อตรงไหนมันไม่ด่างมันก็จะไม่ด่างนะครับ การขยายพันธุ์เราต้องดูด้วยครับหาข้อที่ด่างๆนะครับ คือลำต้นที่เป็นเส้นนะครับต้องมีขีดนะครับ เห็นไหมครับสวยงามมากครับพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกชนิดหนึ่งนะครับสีเหลืองครับอีพิด่างเหลืองนะครับ บางคนบอกว่าดูธรรมดาก็เหมือนภูด่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นด่างเหลืองนะครับ ใบ ด่างเหลืองนี่ผมไม่ค่อยปะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอให้เขาได้แสงก่อนนะครับ ก็สองชนิดนี่คือรูปร่างใบ ทุกอย่างเหมือนกันครับแตกต่างตรงสีนะครับสีของใบครับตัวนี้คือสีเขาจะออกเหลืองนะครับ ต้องให้เขารับแสงบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นเขียวเพราะผมนี่คืออยู่ใต้ร่มนะครับคือจะไม่ได้รับแสงเยอะนะครับ ส่วนมากจะได้รับแสงคือตอนช่วงเย็นๆหน่อยครับ เดี๋ยวต้องหาที่เก็บใหม่นะครับต้นนี้ครับแสงไม่ค่อยได้รับแสงคือสีเขาจะไม่สดนะครับ นี่ครับสีจะไม่สดเท่าไหร่นะครับตัวเหลืองของผมครับ นี่ครับ ตัวนี้คือด่างเหลืองนะครับ ก็ต้องหามาให้ครบนะครับมีตัวขาวก็ต้องมีตัวเหลืองนะครับ เดี๋ยวใบเขาก็จะแฉกเหมือนกันครับเพียงแต่ตัวนี้คือยังเป็นตัวแรกอยู่นะครับเดี๋ยวให้เขาเป็นร่างที่2ที่3ที่4ครับ ให้เขาเต็มวัยก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าใบเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวเขาจะฉีกนะครับ ใบเขาจะฉีกครับ คือเขาจะเป็นฟิโลตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับ ซื้อมาก็มีใบครับผมก็ซื้อมาต้นนี้เขาก็ วางข้อนะครับ การขยายพันธุ์เขาคือวางข้อนะครับตัดท่อนนะครับตรงที่มีพวกนี้ครับมีรากครับเขาจะเป็นง่ายนะครับ ก็ใบหนึ่งก็250 บาทครับตอนนั้นนะครับแต่ไม่รู้ช่วงนี้เขาจะราคาเท่าไหร่นะครับ ทรงใบ แหลมยาวเหมือนกันนะครับ แตกต่างตรงสีนะครับตัวนี้เป็นเหลืองนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่สวยงามน่าปลูกต้นหนึ่งนะครับ ใครชอบเหลืองก็ปลูกเหลืองใครชอบขาวก็ปลูกขาวนะ ชอบทั้งสองก็ซื้อทั้งสองเลยนะครับ ใบแรกที่ซื้อมาเป็นใบเนี้ยครับ อันนี้เป็นใบแรกนะครับ ใบแรกซื้อมาครับ นะครับดูโดยรวมครับ ก็ขึ้นสูงแล้วเหมือนกันนะครับ เราต้องจัดทรงให้เขาเลื้อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่สวยนะครับ ถ้าเราตัดยอดเขาเดี๋ยวเขาจะแตกยอดอีกนะครับเราก็ตัดแล้วก็ปักใหม่ครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกก็ เราอยากได้หลายๆยอดเราก็ตัดนะครับ แต่ตัวที่ผมชอบนี่คือตัวด่างขาวนะครับ ด่างเหลืองไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ด่างขาวจะสวยงามมากครับ คือการตัดของสีขาวสีเขียวครับ จะเห็นลวดลายชัดเจนนะครับ แม้แต่ ภูด่างพวกนี้ครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับดูลักษณะใบแล้วก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นะครับตรงนี้ก็เริ่มฉีกแล้วนะครับเป็นรูแล้วนะครับ เริ่มฉีกสวยครับ ใบเขาจะยาวลงนะครับ ยาวสวยครับ ก็ถือว่าต้นนี้เป็นแม่พันธุ์ที่สวยงามมากต้นหนึ่งนะครับ อิพิด่างขาวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเย็นๆนะครับช่วงนี้ก็มืดหน่อยครับพายุเข้านะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับขอบคุณครับ